World News ช่วงเช้าวันนี้อยู่กับดิฉันปิยวรรณ ประเมศโทนิตค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาผู้ลี้ภัยซีเรีย เป็นปัญหายืดเยื้อที่มีมาตั้งแต่ปี 2554 ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่มีความครุกรุ่นเพิ่มขึ้นในเมืองกลางเมืองของซีเรีย นาโต้ค่ะได้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเริ่มส่งกองเรือเล็กเข้าทะเลเอเจียน ช่วยสกัดกั้นการอพยพเข้ายุโรปอย่างผิดกฎหมายผ่านประเทศตุรกีค่ะ เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือว่านาโตนายเยน สโตลเทนเบิร์ก ได้อ้างนะคะว่านาโต้นั้นได้ส่งกองเรือเข้าไปยังทะเลเอเจียนแล้ว ทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และได้มีการเริ่มภารกิจลาดตระเวนสอดส่องทางน้ำทันที เพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนผู้อพยพเข้ายุโรปอย่างผิดกฎหมาย ตามคำร้องจากเยอรมนี กรีซ รวมไปถึงตุรกีค่ะ การเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะมีขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีกลาโหมจาก 28 ชาติสมาชิกนาโตมีความเห็นตรงกันค่ะว่าวิกฤตผู้อพยพซึ่งเกิดจากสงครามและความระส่ำระสายในตะวันออกและแอฟริกาเหนือเป็นวิกฤตเลวร้ายที่สุดนับจากสงครามโลกครั้งที่ 2 และส่อเป็นภัยคุกคามความมั่นคงต่อพันธมิตรด้วย นอกจากนี้ค่ะเลขาธิการนาโต้ก็ยังยืนยันค่ะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ภารกิจเพื่อหยุดและผลักดันผู้ขอลี้ภัยออกไป แต่ว่าเป็นการสนับสนุนด้านข้อมูลที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม และยังเป็นการช่วยสกัดกั้นการลอบขนมนุษย์ และเครือข่ายอาชญากรรม นอกจากนี้ค่ะเครื่องบินของนาโต้ก็เริ่มภารกิจสอดแนม และรวบรวมข่าวกรองตามเส้นทางการอพยพ และทำงานร่วมกับหน่วยงานในกรีซและตุรกีด้วยนะคะ สงครามกลางเมืองในซีเรียที่เกิดขึ้นต้องทำให้ประชาชนชาวซีเรียกว่า 11 ล้านคนต้องอพยพออกไปเพื่อหลบหนีการปะทะกันของรัฐบาลรวมไปถึงฝ่ายกบฏค่ะ